สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้ช่องของเรา 74 Cycling เราจะมาคุยกันเรื่องจาน ก่อนไปฟัง ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด ติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อๆไปด้วยนะ สำหรับพวกเราชาวล้อเล็กนะ จานที่ เราใช้สำหรับแต่ง วันนี้เราจะพูดกันเน้นจากประสบการณ์ตรงนะ เราจะไม่ได้เน้น ทฤษฎีหรือความเชื่อ ที่แต่ละคนได้รับมานะ หลักๆนะ ก็จะมี 2 แบบ สำหรับ คนที่ต้องการที่จะอัพรถ ไม่ว่าจะเป็นรถพับ ล้อเล็ก รถมินิก็ตาม ก็จะมี หลักๆอยู่ 2 อย่าง แบบที่ 1 จานเดี่ยว หรือจานใบเดียวนั่นเอง จะมีรูปแบบทั้ง เป็นแบบโปร่ง แล้วก็จะมีแบบทึบ ในรูปนี้เป็นแบบ ใบวงรีนะ ราคาก็จะ จับต้องได้ง่ายสำหรับจานแบบนี้ ในราคาหลัก ไม่ถึงพัน แล้วก็จะเป็นที่นิยมสำหรับ รถพับ แล้วก็รถมินิ ที่ต้องการลดน้ำหนักและใช้จานใบเดียว แล้วก็ข้อดีคือหาซื้อได้ง่ายตามแอป ช้อปปิ้งออนไลน์ทั้งหลายนะ ทั้ง Shopee ทั้ง Lazada เนี่ยหาซื้อได้ง่ายมาก จะสังเกตว่าแบบนี้ จะไม่มีหมุดสำหรับวิดโซ่นะ ใบโป่งก็จะไม่มีหมุดวิดโซ่เช่นกัน ข้อดีอีกอย่างนะ สำหรับจานแบบนี้คือ มีให้เลือกมากมายหลายขนาดเลย ตั้งแต่ 40 ต้นๆ 45 46 ใหญ่ไปจนถึง 60 ก็จะมีรูปแบบหลากหลาย อย่างแบบนี้ก็จะเป็นแบบ มีบังโซ่ สำหรับช่วยในการกันโซ่ตก แบบที่ 2 แบบนี้จะเป็น ใบจานที่มีหมุดวิดโซ่ ตรงนี้นะ ซึ่งความเชื่อหลายๆคนที่ยังติดอยู่นะ ก็จะคิดว่า ไอ้หมุดวิโซ่ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ หลายๆจุดในเนี้ย จะช่วยในการเปลี่ยนใบ ถ้าไม่มีหมุดวิโซ่พวกนี้ จะทำให้ เปลี่ยนใบไม่ได้สำหรับจาน2ใบ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาทดสอบกัน ว่ามันจริงหรือเปล่า ว่า ใบจานจะต้องมีหมุดวิโซ่เท่านั้นถึงจะสามารถ ใส่ใบคู่และเปลี่ยนใบได้ ชุดนี้นะจะเป็น จานใบเดี่ยว แบบโปร่ง ซึ่งจะสังเกตว่า ไม่มีหมุดวิโซ่นะ เราใช้เป็นจานใบเดี่ยว2ใบ มาประกบคู่กันเป็นใบ58ฟัน แล้วก็เป็นใบ50ฟันใบเล็ก ซึ่ง ขนาดฟันแบบนี้ ตามท้องตลาดจะไม่มีขาย จานชุดนี้นะเราประกบคู่ใช้มาเนี่ย ปีนี้น่าจะเป็นปีที่3ได้ละ สำหรับชุดนี้นะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเทสให้ดูว่า ไม่มีหมุดวิโซ่เนี่ย มันสามารถเปลี่ยนจานได้ไหม ถ้าตามความเชื่อมันจะต้องเปลี่ยนไม่ได้ เดี๋ยวเราจะมาดูกัน ว่ามันเปลี่ยนได้ไหม และเปลี่ยน smooth หรือเปล่า เดี๋ยวเรามาดูแบบแรกกัน แบบนี้นะจะช่วย ผ่อนแรงรอบขาเรา จะสังเกตว่าช่วงที่เราออกแรงเนี่ยจะเป็นช่วงที่ใบจานกว้าง แล้วก็ ช่วงที่เราประหยัดแรงเนี่ยจะเป็นช่วงที่ ใบจานเนี่ย แคบกว่า ในการเปลี่ยนจานเนี่ย เปลี่ยนเฟืองก็จะ smooth ไม่ได้มีปัญหาอะไรสำหรับจานรูปแบบนี้ ซึ่งเป็นแบบมาตรฐานเลยที่ใช้ สำหรับที่จะเปลี่ยนกัน ในรถพับ แล้วก็รถมินิ สำหรับจานใบเดียว แบบที่2นี้นะ แบบตามความเชื่อที่ว่า จะต้องมีหมุดวิโซ่ เดี๋ยวเรามาดูว่า มันเป็นยังไง ก็ปกตินะสำหรับ การเปลี่ยนใบจาน แบบนี้นะเป็นแบบจานใบเดี่ยว แต่ใช้2ใบ เราจะมาดูว่าทฤษฎีหมุดวิโซ่เนี่ยมันมีจริงหรือเปล่า สังเกตนะ ขึ้นปกติ ขึ้นปกตินะ ลงปกติ เพราะว่าจริงๆแล้วหลักการเปลี่ยนโซ่จริงๆเนี่ย มันเปลี่ยนที่ตัวสับจาน หมุดวิโซ่เนี่ยแทบไม่มีผลกับการเปลี่ยนจานเลย และอีกอย่างเนี่ยที่มีส่วนประกอบด้วยก็คือการตั้งเกียร์ ของเรา ถ้าเราตั้งเกียร์ได้ smooth แล้วเนี่ย การเปลี่ยนเนี่ยก็จะไม่มีผลเลย หมุดวิโซ่นี่ ไม่ได้มี ผลกับการเปลี่ยนเกียร์ของเราเลย เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ อย่าไปยึดกับความเชื่อเก่าๆให้มากว่าจะต้องมีหมุดวิโซ่เท่านั้น เราถึงจะใช้ใบจานคู่ได้ ในคลิปนี้ที่เราทำเนี่ยเพื่อที่จะให้ ชาวมินิล้อเล็กทั้งหลายเนี่ย มีตัวเลือกในการที่จะใช้ ใบจานตามที่เราอยากใช้ ในขณะที่ ท้องตลาดมีขายแล้วก็ ราคา จับต้องได้ง่าย เราสามารถเลือกจับคู่ใบจานที่เป็นใบเดี่ยว แบบไม่มีหมุดวิโซ่เนี่ย ใช้ด้วยกัน 2 ใบได้เลย โดยไม่ได้มีผลอะไร ก็คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ ถ้าเห็นว่ามีประโยชน์ก็ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องของเราด้วยนะ วันนี้ก็แค่นี้ก่อนแล้วกัน บ๊ายบาย